คุณประยูรนะคะ จากประจวบคีรีขันธ์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณประยูร
สวัสดีครับ
ค่ะ เรื่องราวเป็นยังไงคะ เรื่องของมรดกที่ดินเนาะ
โอ้มันเรื่องมันนานแล้วครับว่าเขาไม่เคยจะนั่นให้ลูกไปถามเขาก็ปัดนู่นปัดนี่ ก็แฟนเสียไปแล้ว
มรดกของใครครับ
ของแฟนครับ
ของแฟนภรรยาคุณประยูรเนี่ยเหรอ
ครับผม
แล้วมรดกเป็นทรัพย์ของภรรยา
ครับ
แล้ว
มีปัญหายังไงคะ
เป็นที่ดินหรือเป็นอะไรครับ
เป็นที่ดินครับ
เป็นที่ดินของภรรยาแล้วเป็นของภรรยาแล้วไม่ใช่ของเราด้วยเหรอของคุณประยูรด้วยเหรอ
ผมไม่ทราบเท่าไหร่นี้
อ่า
อ้าว
เดี๋ยว
แล้วคุณอยู่แล้วลูกอะไรลูกลูกคุณประยูรเปล่า หรือลูกภรรยา
ลูกอยู่กับผมลูกอยู่กับผม
ลูกคุณใช่ไหม
ครับ
แล้วใครครอบครองที่ดินนั้นอยู่ครับปัจจุบันนี้
ป้าเขาครับ
ป้าเขา ที่ดินของที่
ครับ
คุณน่ะมีเมีย เมียตาย
ครับ
แล้วก็ที่ดินเนี่ยเป็นชื่อเมียใช่ไหม
ครับ ยังไม่ได้เป็นครับยังไม่ได้แบ่งแยกตอนนั้นเมียตายก่อน
อ๋อแสดงว่าเป็นมรดกของภรรยาที่ตายซึ่งก็คือเขาได้มาจากพ่อแม่เขาใช่ป่ะ
อืม ที่ดินของพ่อแม่
ใช่ครับ
อ่า
แต่แม่ยายนี่ลั่นปากไปแล้วตรงนั้นของมึงนะตรงนี้ของคนนู้นคนนี้ลั่นปากไป
อ๋อลั่นปากเอาเฉย
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
หมดแล้วยังไม่ได้โอนย้ายอะไรกัน
อ่า อ่าเดี๋ยวนะครับคุณพี่ประยูรพี่ประยูรก็คือพ่อแม่ภรรยาเสียหรือยังครับ
ๆอืม
เสียหมดแล้วครับ
พ่อแม่เสียแล้วแล้วก็ต่อมา ลูกของเมียก็ก็เสียอีกใช่ไหม ใครตายก่อนน่ะใครตายก่อนระหว่างพ่อแม่เขากับเมียเราเนี่ยใครตายก่อน
ไม่ไม่ เมียผมตายก่อนครับ
อ๋อตายก่อนพ่อแม่เขาอีกเหรอ
อืม
พ่อ พ่อตายก่อนแล้วก็มาเมียผม
อ๋อพ่อเขาตายก่อนโอเคมรดกมันก็เกิดขึ้นตั้งแต่พ่อเขาตายและต่อมาลูกเขาตายใช่ไหม
อืม
ครับครับ
โอเค มัน แล้วพ่อแม่พ่อตาแม่ยายอ่ะพูดง่ายๆอ่ะมีลูกกี่คนอ่ะ
เก้าคน
เก้าคน
อืม ค่ะ
แล้วชื่อที่ดินเนี่ยยังเป็นชื่อของพ่อตาแม่ยายอยู่ใช่หรือเปล่าครับ
ไม่เป็นชื่อของป้าแล้ว
กี่ปีแล้วครับ
น่าจะสามสิบกว่าแล้วเนี่ย
โอ้ยสามสิบกว่าแล้วปล่อยมาถึงขนาดนี้เนี่ยอายุความมันจะเหลือหรือ คุณประยูร
เขาก็บอกว่าเขาไปถามเขาไปถามป้าให้ลูกไปถามเขาก็โอนไปป้านู่นโอนไปที่นี่อะไรไม่รู้
อืม เออทีนี้เนี่ย
อืม
ทีนี้เนี่ยเมื่อแม่เขาตายแม่เขาตายเขาลุงประยูรเองก็เป็นทายาทของคนตายคนหนึ่งลูกของลูกของลุงประยูรกับเมียที่ตายไปเนี่ยก็เป็นทายาทที่จะต้องรับจากพ่อตาแม่ยายคุณน่ะ
อืม
ใช่ใช่
คุณประยูรคุณพาลูกไปพบอัยการที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับให้เขาเจรจาดูเรื่องข้อมูลเรื่องนี้ให้หน่อยเพราะมันตั้งสามสิบกว่าปีปล่อยคาราคาซังมาเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาขายไปบุคคลภายนอกแล้วหรือเปล่านะ
อืมค่ะ
ยังยังยังครับลูกผมไปอยู่ตลอด
ยังอยู่
เออถ้างั้นไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์เลยให้เขาเจรจาเรื่องนี้ให้
เออ
นะครับเพราะว่าลูก
ที่ประจวบใช่ไหม
ใช่ครับเพราะยังไงลูกคุณนี่ก็ถือ หนึ่งคุณประจวบเอ้ยโทษทีคุณประยูรเป็นสามีจดทะเบียนสมรสไหม
จดครับ
โจทย์หนึ่งคุณเป็นทายาทของภรรยาผู้ตายผู้ตายมีสิทธิ์ได้รับทรัพย์มรดกจากพ่อแม่ของเขา นะครับที่พ่อเขาตายไปก่อนถูกไหมพ่อเขาตายก่อนใช่ไหม
ก็ต้องแบ่งลูกหลาน
อ่าเพราะงั้นต้อง
ครับ
ต้องแบ่งลูกหลานภรรยา
ได้รับนะครับ ทีนี้พอได้รับเสร็จปั๊บเนี่ยปรากฏว่าเจ้ามาเจ้าผู้ที่รับทรัพย์มรดกนี้ตายพอตายเสร็จปั๊บเนี่ยญาติพี่น้องเขาก็ไม่ได้แบ่งให้มา
ค่ะ ใช่
เพราะงั้นทายาทก็คือลูกและ
ครับ
ต้องรับต่อ
สามีนี่คือทายาทของคนตายอีกทีหนึ่งอีกชั้นหนึ่งนะครับมีสิทธิ์ร้องขอจัดตั้งเขามีจัดตั้งผู้จัดการมรดกได้ยังอ่ะหรือยังไม่รู้
ครับ ก็น่าจะเป็นป้าของนักคนหัวปี
ป้าเขาเป็นโดยหลักป้าก็ต้องแบ่งให้หลานแหละไม่แบ่งไม่ได้ไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคุณประยูร
ครับ
ให้เขาเรียกนั่นแหละพี่พี่น้องๆน่ะ ของลูกพ่อตาแม่ยายมาเจรจากันก่อนนะครับว่าใครมีสิทธิ์มีส่วนตรงไหนอย่างไรนี่ผ่านมาหลายปีเนี่ยบางส่วนไม่รู้จะขาดอายุความไปแล้วหรือเปล่า
สี่เกือบสี่สิบปีเกือบสี่สิบปี
ใช่ใช่มันนานเกินไปแล้วครับมันนานเกินไปแล้วผมเข้าใจแล้วพี่ประยูรไม่รู้จะถามใครที่ผ่านมาน่ะไปคุยกันเองก็ไม่ได้แล้วใช่ไหม
อืม อืม
ใช่แต่ลูกไปอยู่บ่อย
ค่ะ
เออนะครับถ้าป้าเขาไม่
นี่ประมาณ
ไม่ถ้าป้าเขาไม่โกงไม่อะไรก็ก็มีโอกาสที่จะได้นะครับต้องได้สิทธิ์ตามสิทธิ์
ประมาณวันที่ นี่ประมาณที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดในลูกเขาก็ไป ลูกผมก็จะไปบวชหลานเนี่ยที่นั่นแหละ
อืมก็ลองคุยดูนะคะ
อืม ไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะให้เชิญคู่กรณีมาเจรจากันนะครับไม่ใช่คู่กรณีให้เชิญทายาท
ครับ เราไปที่ เราไปอัยการที่ที่เลยไม่ได้เลย
ไปที่ไหนนะ
ที่ที่เลยอ่ะ
ที่อยู่ตรงไหนนะคะ
ราชบุรี
อยู่ราชราชบุรี
อ๋ออยู่ราชบุรีที่ดินอยู่ราชบุรีญาติพี่น้องอยู่ราชบุรีใช่ไหม
ครับผม
อ้าวอยู่ที่ไหนก็ไปพบอัยการที่ราชบุรีก็ได้ครับ วันเสาร์ไปได้นะที่ราชบุรีนะ เขาเปิดทำการวันเสาร์นะ
อืม
วันเสาร์ก็ไปได้เลย
วันเสาร์ได้ครับที่ราชบุรีเพราะอัยการที่ราชบุรีเป็นอัยการเขตครับ
อืม อืมค่ะ
นะเมื่อเป็นอัยการเขตนี่ก็เปิดบริการวันเสาร์ด้วยครับไปได้ครับคุณประยูรครับ
ครับ
ไปวันนี้วันที่สะดวกนะคะคุณประยูร
สวัสดีครับ